สวัสดีจ้าแม่สินจ้าทักทายเช้าวันเสาร์ที่ สี่ กุมภาพันธ์นะคะ ทุกคนก็มาอัปเดตข้อมูลข่าวเกี่ยวกับทองคำสถานการณ์ราคาทองคำวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำและรายงานราคาทองคำประจำวันนี้ราคาทองคำระหว่างวันเคลื่อนไหวในกรอบระหว่างบริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ ดอลลาร์ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสิบแปด ดอลลาร์ด้านดัชนีดอลลาร์เคลื่อนไหวระหว่างบริเวณ หนึ่งศูนย์หนึ่งจุดสี่สามศูนย์ ถึง หนึ่งศูนย์หนึ่งจุดแปดศูนย์ห้า จุดด้านเงินบาทเคลื่อนไหวระหว่างบริเวณ สามสิบสองจุดเก้าหนึ่งศูนย์ ถึง สามสิบสามจุดหนึ่งศูนย์ศูนย์ บาทต่อหนึ่งดอลลาร์โดยมีปัจจัยกดดันนะคะจากการแข็งค่าขึ้นของสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐขณะที่ตลาดนะคะจับตาตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐ ฝั่งตลาดแรงงานการจ้างงานนอกภาคการเกษตรรายได้เฉลี่ยต่อชั่วโมงอัตราว่างงานประจำเดือนมกราคมซึ่งจากการคาดการณ์ของนักวิเคราะห์พบว่าตัวเลขจะออกมาในลักษณะบ่งชี้ถึงภาวะตลาดแรงงานที่คลายตัวลงจึงทำให้ราคาทองคำนะคะมีแนวโน้มปรับตัวขึ้นหลังการเปิดเผยตัวเลขดังกล่าวกลับกันหากตัวเลขที่ออกมายังคงบ่งชี้ถึงภาวะตึงตัวของตลาดแรงงานอาจกลายเป็นแรงกดดันให้ธนาคารกลางสหรัฐเฟดยืดระยะเวลาที่จะยุติการขึ้นอัตราดอกเบี้ยออกไปโดยก่อนหน้านี้นะคะตลาดมีความคาดหวังว่าธนาคารกลางสหรัฐเฟดจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยในช่วงสิ้นปีนี้หากตัวเลขเศรษฐกิจที่ออกมานะคะไม่เป็นไปตามที่คาดการณ์ราคาทองคำจึงอาจถูกกดดันได้การลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนการลงทุนสำหรับราคาทองก่อนเปิดตลาดเช้าวันนี้นะคะเช้าวันที่สี่กุมภาพันธ์ปีสองห้าหกหกอ้างอิงราคาของวันที่สามนะคะซึ่งตลอดทั้งวันมีการประกาศราคาออกมาจากสมาคมค้าทองคำมากถึงห้าครั้งด้วยกันราคาครั้งที่ห้าเป็นราคาก่อนที่จะปิดตลาดในช่วงเย็นและเป็นราคาก่อนที่จะเปิดตลาดในช่วงเช้าของวันนี้เช้าวันที่สี่กุมภาพันธ์ปีสองห้าหกหกทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ รับซื้อ สองหมื่นเก้าพันแปดร้อย บาทขายออก สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาททองรูปพรรณ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ รับซื้อ สองหมื่นเก้าพันสองร้อยห้าสิบแปด บาท แปดสิบ สตางค์ขายออก สามหมื่นสี่ร้อย บาทราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำสรุปรวมนะคะราคาเป็นลบไปที่ สามร้อยห้าสิบ บาทแม่สินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำมาณที่นี้ด้วยนะคะ ก็ต้องรอติดตามนะคะเปิดตลาดนะคะจะเป็นยังไงบ้างแม่สินก็จะมาอัปเดตให้รับชมรับฟังนะคะคุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างก็สามารถแสดงความคิดเห็นเข้ามาได้นะคะและยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่สินนะคะแล้วพบกันคลิปถัดไปนะคะขอบคุณค่ะ